กระทรวงอุตสาหกรรมเผยผลการดำเนินงาน โครงการแปรรูปสินค้าเกษตรอุตสาหกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง ชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ โอปอยซี ประสบผลสำเร็จเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ จากการขับเคลื่อนโครงการ โอปอยซี ที่ผ่านมา นับตั้งแต่เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ เป็นผู้ขับเคลื่อนการส่งเสริมและพัฒนาให้ครอบคลุมทุกมิติ โดยมีผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ พร้อมผลักดันการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญ พลิกโฉมเกษตรกรรายเล็ก ทั้งในด้านการผลิต การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ รวมทั้งการใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ โดยมีกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สองพันหกร้อยเจ็ด ราย สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ถึงร้อยละหนึ่งร้อยสิบสี่ยกระดับเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็นนักธุรกิจเกษตร กลุ่มสตาร์ทอัพและกลุ่ม เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กจากการอบรมเชิงลุกแล้ว สี่ร้อยสิบเก้า ราย สนับสนุนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมแล้ว สามร้อยยี่สิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ และเกิด Success Case สร้างยอดขายเพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนเกิดการสร้าง Connection นำร่องสู่ Business Matching ในอนาคต
ต้องขอขอบคุณนะ ทางอุตสาหกรรมที่เข้ามาส่งเสริมให้ความรู้ต่างๆในการผลิตเรื่องการขายออนไลน์เรื่องการตลาดการผลิตทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างผมได้พาสมาชิกเข้าไปอบรมทุกคนสามารถไปต่อยอดให้กับตัวเองได้
ว่าโครงการโอปอยซีเนี่ยค่ะเป็นโครงการที่ดีมากค่ะคือการนำนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาจับนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าสินค้าเกษตรเนี่ยของเราเนี่ยแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้จริงเปิ้ลการันตีจากสินค้าที่กลุ่มเราได้รับค่ะ
ทั้งนี้ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการโอปอยซียังคงเดินหน้าพัฒนาศักยภาพให้กับกลุ่มเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดต่อขอข้อมูลได้ที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ